Good morning ครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเช้าวันนี้นะ เรามีย้ายเมืองไปที่เมือง bagan ฮะ ที่นี่น่าจะเป็นเมืองสุดท้ายที่ผมเที่ยวที่ประเทศเมียนมาแล้วนะ เพราะเวลามันไม่พอเพื่อนๆ มันเที่ยวแบบรีบๆแบบไม่สนุกเลย
Hello, morning.
Morning. I'm waiting for the shuttle to pick me up here.
Check out.
Yeah.
Yeah. Breakfast.
No. <laughs>
No.
Seat number. Which one?
Your son is number.
12 here. Okay. Bye bye Mandalay. ตอนนี้อยู่บนรถบัสแล้วฮะ เป็นมินิบัสนะ ก็สะดวกดี คันเล็กๆแบบนี้ไปถึงเร็วดีครับเพื่อนๆ หลังจากนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะฮะ จาก mandalay ไป bagan นะ ตอนนี้คือรถมาจอดรับคนนะฮะ แต่ละคนก็คือจะมีของพะรุงพะรังเพื่อนๆ ตอนนี้ดูของบนรถนะ มันไม่มีที่เก็บของก็เลยต้องวางไว้แบบนี้ ดูดิ แต่ละคันเนี่ยฮะ ของเยอะมาก ย้ายทีเนี่ยของเยอะมากเพื่อนๆ ตามสถานีรถบัสนะฮะ ก็จะมีคนมาขายของแบบนี้นะ มีขนม มีส้มเพื่อนๆ เดี๋ยวผมลงไปยืดแข้งยืดขาก่อนละกัน คนขายาวลำบากเวลานั่งรถแบบนี้เพื่อนๆ มันปวดขา มียาดมนะ ยาดมเหรอ How much for this one?
2000 ကျ
2,000. Ah, okay, I will try this one.
2000 2000
How long does it take more to Bagan?
Bagan
1 hour?
2
2 hours.
2 hours.
Okay. <laughs> มองข้างนอกมันเหมือนมันฝรั่งทอดอะมันขนมเลอะไรเงี้ย รสชาติจืดๆ แต่พอกินไปกินมาก็เค็มอ่ะ มันอมน้ำมันอ่ะ คิดว่าเขาน่าจะทอดแบบโฮมเมดนะ กินไปกินมาเหมือนปลาทอด <laughs> แปลกไหม มันเหมือนมันฝรั่งอ่ะ แต่ว่าพอกินไปแล้วมันเหมือนปลาทอดอ่ะ ตอนนี้รถมาจอดพักกินข้าวฮะเพื่อนๆ You can thank you.
This baska.
Too bad.
Bagan.
Oh, I need to
Change back.
change the bus.
Okay.
Oh.
Yeah, like this.
Oh, okay.
Okay.
ก็มาจอดเปลี่ยนรถบัสฮะนี่ร้านอาหาร ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับครั้งแรกที่เรามาจากย่างกุ้งนะตอนนี้ก็แบบท้องถิ่นจริงๆฮะเพื่อนๆ Hello.
ပချီတေးပဲ
Wait wait
သမင်းတော့ရတယ်
<laughs> wait
Chicken
yeah.
chicken curry, pork curry, chicken liver, fish curry
Uh-huh.
ရရညီမလေးရတယ်
Fish.
Fish, yes.
Ah, okay, fish. I got fish. And can I have this one? Spicy, yeah?
Chili, chili, spicy, yes, spicy.
Yeah, delicious this one. I like it. Okay.
我大
Yeah, no.
No, okay.
Just about.
One chicken.
อาหารเที่ยงของเราเพื่อนๆ พริกอันนี้ที่ลองกินครั้งก่อนอ่ะ มันอร่อยดีฮะ คล้ายๆพริกนรก แม่ค้าพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยอ่ะ ดีมากเลย ผัดถั่วงอกไม่ผ่าน ตอนนี้มาถึงบาการแล้ว เวทเขามาจอดตรงไหนวะเนี่ย
So may I help you?
Yeah, my hotel here, Royal Bagan Hotel.
Where you begin in downtown?
Around 5 kilo.
Around, yeah,
How much?
5 or 6 kilometers.
How much?
From here to in your hotel, so 8,000.
Yeah. Which? Your taxi or what?
Yeah, taxi, taxi.
Not tuk tuk?
No tuk-tuk. Tuk-tuk not around here.
Why very expensive? Only 5 kilos, 5,000.
Yeah, we are price like this price.
5,000.
No.
Very expensive. แพงมากแล้วมันไม่มีตัวเลือกอ่ะเพื่อนๆ 6,000
Sorry?
6,000 I go.
No.
No, 6,000.
No.
Only 5 kilo อ่ะ
No, 5 kilometer or gasoline or very expensive.
Yeah.
7,000 okay?
Okay.
Okay, let's go. ก็นี่ฮะ ถ้าใครนั่งมินิบัสมาลงที่บาการนะ ก็จะมาจอดบริเวณนี้ ไม่มีตุกตุกด้วย ไม่มีมอเตอร์ไซค์ด้วย มีแต่แท็กซี่
မင်းကဖုံးပဲပဲထားစောက်ကြည့်မှာမခေါ်ဘူးလာမလေး။
ครับ โอเค ครับ <laughs> ลืมตัว มาเที่ยวช่วงที่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว ก็จะประมาณนี้ พวกการขนส่งอะไรนะ ยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ฮะ จริงๆ bagan เนี่ยเป็นเมืองที่ backpacker มาเยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆ เป็นเมืองที่แบบ หนึ่งใน list ของ backpacker ที่ต้องมาเยือนให้ได้เลย เมื่อก่อนเนี่ยมาเนี่ยจะต้องซื้อบัตรเข้าเมืองด้วยนะ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะต้องซื้อไหม Thank you. Welcome to bagan เพื่อนๆ โรงแรมนี้ผมเคยมาพักเมื่อ 3 ปีก่อนฮะ มิงกาลาบา ว้าว เหมือนเดิมเลยฮะเพื่อนๆ I just book one night first.
Yeah.
จริงๆโฮสเทลในเมืองนี้มีแต่ว่ามีไม่เยอะแล้วก็ location มันไม่ค่อยดีครับผมเคยมาที่นี่แล้วไงผมก็เลยรู้ location ว่าเราควรจะพักอยู่ตรงไหนนะฮะ แล้วก็ผมอยากโชว์ให้ดูว่าคนที่ไม่ใช่ backpacker นะฮะ อยากนอนห้องเดี่ยวแบบนี้นะฮะ คุณภาพกับราคาที่จ่ายในเมืองเนี้ย มันเกินคุ้มมากๆ นี่ดูห้อง สะอาด สะอาดมาก ห้องน้ำก็กว้างเพื่อนดู <laughs> นี่ฮะ คืนละ 450 นะจ๊ะ อุ้ย ตกใจหมดเลย เฮ้ย ร้อนอยู่นะเนี่ย ร้อนอยู่นะ ถ้าอยู่ดีๆ มันแบบ โยกเองแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวพาเดินออกไปดูข้างนอก สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำไม่ค่อยสะอาดนะ เพราะว่ามันไม่มีแขกนะ เขาเลยไม่ได้ทำความสะอาด <laughs> ก็ นี่ฮะ บรรยากาศในโรงแรมเมือง bagan เนี่ย Hello, how much you pay?
170.
170. Because before that woman say 150, so. <laughs>
I don't know. And where are you from?
Thailand.
Oh, that's nice. I'm from Russia.
Yeah? Russian.
Yeah.
Hi. What's your name?
Irina.
Irina. I'm Sunny. Nice to meet you.
Nice to meet you. <laughs>
<laughs> Many Russian
Yeah.
now.
Oh, really?
Yeah, I met a lot of Russian. Normally, which season you have balloon? Only winter or every season?
Every season we fly, but October to April.
Oh,
We fly October to April.
but which season, which month is the best? The most beautiful?
January and December.
January to December.
Yeah.
Okay.
Good morning นะฮะ ตอนนี้เวลา 5:30 เดี๋ยวเรากำลังจะออกไปรอรถรับส่ง นี่ก็จะเป็นการขึ้นบอลลูนครั้งแรกของผมนะ ตื่นเต้นตื่นเต้น Good morning.
Please mind your step.
Good morning.
I'd like coffee, please, with milk.
You have tea?
Yes, tea here.
Yeah, please. <laughs> I'm not a coffee lover. <laughs>
Okay.
Okay, come right over here. If you can look in facing towards me, so you can see inside over here. Okay. Make sure you can see okay.
ตอนนี้เวลา6:30แล้วนะฮะ ยังไม่เห็นแสงอะไรเลยอะ แล้วคือมันครึ้มๆเหมือนฝนจะตกอะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะว่าเราจะเห็น sunrise ไหมวันนี้ แมว เริ่มวันๆแล้ว ตอนนี้เริ่มวันๆแล้ว มันจะคุ้มกับเงินที่เราเสียไปไหม ว้าว บริเวณนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 ลูกนะ 3 บอลลูนนะฮะ ใหญ่มาก พร้อมแล้วเพื่อนๆ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นมากเลยอะ ตื่นเต้นมากเลย ว้าว ฝั่งนู้นก็มี คอยดูนะว่ามันจะมีทั้งหมดประมาณกี่ลูกนะฮะที่เราลอยวันนี้นะ แต่คือตื่นเต้นมากตอนนี้ ตอนที่เราเห็นเขาลอยอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกธรรมดาใช่ไหม แต่พอได้มีโอกาสจะมาขึ้นจริงๆอ่ะ มันแบบตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้โห ดูนะ ว้าว สวยอ่ะ แล้วรถคันนี้มันแบบคลาสสิกมาก มันบรรยากาศเข้ากันกับบอลลูนมากเลยอ่ะ ว้าว โอเค Let's go, let's go. Okay. We are ready. <laughs> ตกใจ บาย ตอนนี้เรากำลังขึ้นบาย We are flying now. ว้าว เฮ้ยแอบกลัวเหมือนกันนะเนี่ย ว้าวเพื่อนๆ เห็นทะเลเจดีย์แบบ Oh my gosh เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ เห็นไหมเห็นยอดพาโกด้าไหมนี่ฮะ ทะเลเจดีย์เพื่อนๆ คือมีเจดีย์ที่เนี่ยเยอะมาก ประมาณ 2,000 กว่า ว้าว เฮ้ นี่ฝั่งนี้ดูนะ ดูดิ เห็นทะเลเจดีย์ไหมเยอะมากแล้วหมอกแบบจางๆฮะ โคตรสวย ว้าว ตอนนี้คือยังไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเลยอะมันแบบมืดไปหมดเลยเอียงมามาก
Everybody's first time in a balloon?
Yeah.
Yeah, me too, me too.
<laughs> Where is sunrise? Where is sunrise? <laughs> Maybe that side.
Somewhere.
ก็หาประสบการณ์อะไรใหม่ๆให้ตัวเองนะ เวลาออกเดินทางนะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นการเปิดประสบการณ์ขึ้นบอลลูนครั้งแรก ก็ตื่นเต้น ถึงแม้ว่าวิวอะไรมันจะแบบไม่ได้แบบว่าว้าวมาก แต่ว่าสำหรับผมมันว้าวสุดๆในชีวิตแล้ว
Beautiful.
ก็ตั้งใจจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะไหนวะ
Where's he gone? Order one over here. Go to the river.
ไหนวะไม่เห็นเลย
Where's he gone?
เออ fail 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 ถ้าใครเคยได้อ่านบทความท่องเที่ยวนะฮะ มันจะมีนักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษนะ เขาจดบันทึกไว้เลยว่า See Bagan and Live See Angkor Wat and Die ก็ความหมายของมันคือ See Bagan and Live นี่คือถ้าเราได้เห็น bagan เนี่ย ชีวิตเราจะแบบเป็นอมตะเพื่อนๆ ส่วนถ้าเราได้ไปดูนครวัดใช่ไหม เราก็จะนอนตายตาหลับ คิดดูดิว่า meaning ความหมายของ quote ตัวเนี้ยมันแบบยิ่งใหญ่มากเห็นถึงความสวยงามมากๆของนักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษคนนั้นนะฮะที่เขาได้มาเห็นเมือง bagan See Bagan and Live ฮะก็ใครอยากมีชีวิตเป็นอมตะให้มาเยือนที่เมืองนี้เพื่อนๆ
I've been deep down stuck in the gutter. I've been off the grid for days. I've been lost just trying to forget her. But I wake up and nothing's changed. I've been gone down, lost in the letters, trying to get back into place.
ถามว่าเสียใจไหมที่ไม่ได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นวันนี้ ก็เสียใจนะ แต่ว่าไม่แคร์ฮะ <laughs> อย่างที่บอกว่า plan is no plan เวลาเที่ยวก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ได้นะ ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังเสมอไปนะเพื่อนๆ แต่ว่าเราแค่เปลี่ยนมุมมองเราว่าเราจะสามารถ enjoy มีความสุขกับมันได้ไหม
Hold on, everybody, hold on!
Three, two, one. Ooh! Wow.
Okay? Everybody okay?
Yes. This is what I'm waiting for.
<laughs> Really?
<laughs> Jessica.
Tradition.
<laughs>
Drink.
Cheers. <laughs> นี่คือสิ่งที่เรารอคอย Again cheers. <laughs>
တော့ကနကနခေါ်တယ် ဟုတ်ကိုဟုတ် ဝီလာသိန်းတော့
This is delicious.
ခေါ်တယ်
Papaya.
Papaya.
ဆက်လေးကြလာမှာ
Champagne.
They fly longer.
Yeah.
Champagne.
ดูพระอาทิตย์นะ ตอนที่เราขึ้นอยู่ข้างบนบอลลูนเนี่ยมันไม่ออกมานะฮะ แต่พอเรามากินแชมเปญเนี่ยเอียงว่ามาก Cheers.
Passengers I have had
พอเราดื่มอะไรเสร็จแล้วนะฮะ
today.
นักบินก็จะแจก certificate นะเพื่อนๆ นี่
But you say big thank you to the crew, because while we drink champagne, they do all the work.
Congratulations Mr. คมกิตมา ชัยนะฮะเราได้
So
fly บอลลูนที่ เมือง bagan นะเพื่อนๆ
thank you, boys. Thank you. Thank you.
ถือว่าประทับใจนะ
Whenever you're ready.
ถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็น sunrise นะเพื่อนๆ แต่ก็เป็นประสบการณ์
Back to your hotel, everybody. Yeah?
ครั้งแรก ของเราเนาะในการขึ้นบอลลูน
Back to your hotel. Or breakfast.
ก็โอเค
Yeah.
Breakfast at the hotel still open.
170 US ดอลลาร์
I think you're all right. It's still only
ก็ลองมาแล้วกันนะ
not even 8 o'clock.
<laughs> This is us.
No.
So nice. It's very classic. โอ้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 หลงเลนหลงเลน Oh my gosh คือผมสั่งแค่อันนี้อันเดียวนะฮะ What is Tanaka good for?
This.
เด็กน้อยเมียนมาน่ารักมากเลยช่วยแม่ขายของเพื่อนๆอืม อืม